Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ใน playlist ของ SEO กันต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้มีกรณีศึกษานะครับ ในเรื่องของการ Submit ในเรื่องตัว Google Search Console ไปแล้วนะครับ ที่ทำยังไงให้อยู่ในหน้าหนึ่งได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดสานต่อกับคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการ Submit นะครับโดเมนของเราเข้าสู่ Google Search Console นั่นเองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่ายังมีหลาย ๆ คนนะครับ อาจจะยังมีความสับสนนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการ Submit ในเรื่องของตัว Search Console ของ Google เนี่ยมันสามารถที่จะมีประโยชน์ในเรื่องส่วนไหนของเราได้บ้างนะครับ แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าเราควรจะ Submit ด้วยแบบไหนบ้าง เพราะว่าบางคนนะครับก็ยังคงใช้โปรโตคอลที่เป็นแบบ http อยู่ บางคนก็จะเป็นโปรโตคอลแบบใหม่ที่เป็น https นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายกันนะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องนี้กันว่าเราจะมีการ Submit สู่ตัว Google Search Console กันเนี่ยนะครับขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีสาระอะไรบ้างที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องเข้าใจบ้างนะครับในส่วนนี้ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการ Submit นะครับตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยเข้าสู่ Google Search Console กันนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีการพูดคุยนะครับ แนะนำในเรื่องของการทำ ในส่วนที่เราต้องทำเบื้องต้นในส่วนของตัวที่เป็น Google Search Console นะครับ โดยการ Submit เนี่ยก็จะเป็น 1 ขั้นตอนนะครับ ที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของตัว Google Search Console นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ ทดสอบทำให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าการทำ Submit ในเรื่องของตัวโดเมนของเราเนี่ยเข้าสู่ในเรื่องของ Google Search Console เนี่ยก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ตัวเราเองก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ในความต้องการของเราไหมนะครับ เราต้องมีความเข้าใจก่อนว่า การที่เราจะเอาโดเมนเนี่ยเข้ามา Submit ในตัว Google Search Console นั้นเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างนะครับ ทีนี้ก่อนที่ถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาดูตรงนี้กันก่อนนิดนึงครับโอเค ผมจะขออนุญาตนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะแยกนะครับในเรื่องของความต้องการของเพื่อนๆก่อนว่า การที่เราจะมา Submit ในเรื่องของ Google Search Console นั้นเนี่ยนะครับ จุดประสงค์ของเราเนี่ยต้องการที่จะ Submit เนี่ยด้วยโดเมนแบบไหนนะครับ ถ้าในกรณีสมมุติว่าเพื่อนๆมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นโดเมนแบบ http ธรรมดาแบบนี้นะครับ ต้องการที่จะมา Submit นะครับในเรื่องของโดเมนที่เป็น http ธรรมดาที่ใช้อยู่ตามปกติอยู่แล้วเนี่ยนะครับการ Submit แบบนี้นะครับก็จะสามารถ Submit ได้เลยนะครับในเรื่องของตัว Google Search Console นะครับซึ่งคุณก็จะได้ประสิทธิภาพตามปกตินะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของตัวโปรโตคอลนะครับ http กับ https เนี่ยมันก็จะมีความต่างกัน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ Google เนี่ยสนับสนุนในเรื่องของตัวที่เป็น https นะครับ S ในที่นี้ต่อท้ายก็คือเป็น Secret นั่นเองนะครับคือความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าในเป็นแบบกรณีแรกเพื่อนๆมีเว็บอยู่แล้วมีโดเมนหรือจดโดเมนมาใหม่เนี่ยโดยปกติมันก็จะเป็นโดเมนที่ยังไม่มี S นะครับ ถ้าในกรณีเพื่อนๆต้องการใช้แบบนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ต้องคำนึงอะไรมาก ก็สามารถที่จะมา Submit ในเรื่องของตัว Search Console ได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางคนนะครับมีเว็บอยู่แล้วเนี่ยมีความคิดว่าเออฉันก็อยากจะรองรับนะครับทั้ง http แล้วก็ https ด้วยนะครับ ก็อยากที่จะมา Submit ที่ตัว Google Search Console การทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้อง Submit ถึง 2 โดเมนด้วยกันก็คือ เช่นเป็น http แล้วก็ตามด้วยชื่อโดเมน .com หรือ https ตามด้วยชื่อโดเมน .com นั่นเองนะครับโอเคแต่ต้องบอกอย่างนี้กันครับเดี๋ยวเขาอาจจะไม่เข้าใจ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าแบบนี้มันก็ดีสิ เพราะว่ามันเข้าได้ทั้งหลายทางเลย บางคนที่ไม่รู้เรื่อง S ก็อาจจะเข้าแบบไม่มี S ก็ได้นะครับ เข้าเป็นในโดเมนของเราแบบไม่ต้องมี https ก็ได้ บางคนที่รู้อาจจะเข้าแบบมี S ก็ได้ ก็ทำให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่า ตัว Google Search Console เนี่ยจะมองนะครับโปรโตคอลนะครับหรือว่าโดเมนของเราเนี่ยนะครับแบบที่มี S กับแบบไม่มี S เนี่ยต่างกันเลยนะครับ แบบมี S ก็คือชุดหนึ่งแบบไม่มี S ก็คืออีกชุดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเวลาเรา Submit ไปแล้วเนี่ยนะครับการเข้าถึงโดเมนที่มี 2 โปรโตคอลแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆนะแทนที่จะโฟกัสไปที่โปรโตคอลเดียว เช่น http อย่างเดียวหรือ https อย่างเดียวเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนเข้ามาในหน้าเว็บไซต์เพื่อนๆเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแบบมี S กับกลุ่มแบบไม่มี S นั่นเอง ทีนี้ พอมันถูกแบ่งเป็นแบบนี้เนี่ยประสิทธิภาพของ URL ที่เพื่อนๆ Submit ไปเนี่ยมันก็จะ drop ลง เพราะว่ามันถูกแยกการทำงานออกไปนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของ URL ที่เพื่อนๆทำการส่ง Sitemap ไปนั่นเองนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้จะดีกว่านะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มี S ก็ไม่มี S ไปเลยก็คือใช้เป็นโปรโตคอลรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าถามว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นมาตรฐานที่ Google เขาต้องการให้เราทำไหมณปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ Google แนะนำว่าควรที่จะเป็น https ด้วย เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของความปลอดภัยของตัว URL ของตัวโดเมนมากขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับก็มีหลาย ๆ เว็บนะครับ ที่มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีการบอกสรุปคร่าวๆไว้ว่า การเปลี่ยนในส่วนนี้เนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของการทำ SEO ด้วย แต่สำหรับผมมุมมองผมมองแค่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนั่นเอง แต่ถามว่าดีกว่ากันไหมการมี S ดีกว่าไหมผมเชื่อว่าดีกว่า เพราะมันคือมาตรฐานที่ Google ปัจจุบันที่ Google นิยมให้เราทำการเปลี่ยนมาใช้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างที่ 3 ก็คือต้องการเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับเป็น https นะครับ submit แบบ https เลย ผมมีคลิปสอนในเรื่องของการทำ https และ SSL ไว้เพื่อนๆลองไปดูในส่วนนั้นก่อนนะครับ การทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการเลือก Focus SSL with https redirect ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ว่าไม่ว่าคนที่เข้ามาดูเว็บไซต์เราเนี่ยพิมพ์ด้วยแบบมี S หรือไม่มี S เนี่ยมันก็จะถูก redirect มาในส่วนของตัวที่เป็น https นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าผมจะเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนนี้มันจะอยู่ในเรื่องของตัวโดเมนโดเมนที่เราทำการนะครับ ก็คือในเรื่องหัวข้อนี้นะครับ ก็คือจะมีการติ๊กถูกในเรื่องของ Focus SSL ตัวนี้ไว้ ถ้าเรามีการทำเครื่องหมายนี้ไว้ ไม่ว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์เราเนี่ยจะเข้ามาด้วยโปรโตคอลทางไหนเนี่ย มันก็จะถูกทำการ redirect เข้ามาในตัวที่เป็น S นั่นเองเดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนนะครับ สมมติว่าผมเข้าเป็น VD Plus ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นโดเมนใหม่นะครับของผมนะครับอันนี้ผมเข้าเป็นปกติก่อนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น https ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับเปิด Notepad ใหม่มานะครับ เปิดใหม่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปผมเอา S ออกแบบนี้นะครับ Copy นะครับ แล้วก็เปิดแท็บใหม่ วางลงไป อันนี้ผมวางแบบไม่มี S นะครับผม Enter นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะถูก redirect เข้ามาสู่ในเรื่องของตัวที่เป็น https นั่นเองนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้นะครับผมต้องบอกเพื่อนก่อนว่า ในส่วนของตัวข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนไม่เข้าใจก็อาจจะ submit ไป เช่นตัวเองเว็บตัวเองเป็นแบบ https แต่ไป submit แบบ http แบบนี้แล้วมาเข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นรายละเอียดใน Google Search แบบนี้ ถ้าเราใส่ผิดเนี่ยโอกาสที่ตัวเว็บไซต์เราจะขึ้นใน Google Search เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมีข้อมูลจากGoogle ได้บอกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวในส่วนไหนเอ่ยเดี๋ยวผมลองดูตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยว scroll ลงมา โอเค นี่นะครับเขาบอกไว้ว่าหากผ่านไปหลายวันหลังจากที่ยืนยันแล้ว property ของคุณยังไม่มีข้อมูล อาจจะเป็นเพราะเว็บไซต์ยังไม่ปรากฏใน Search Console หรือคุณระบุ URL ไม่ถูกต้อง เช่น คุณระบุ http แทน https สำหรับ property คำนำหน้า URL นั่นหมายความว่าถ้าคุณระบุในเรื่องของโปรโตคอลที่คุณใช้กับการ Submit ไม่ตรงกันเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปอยู่ในเรื่องของการค้นหาใน Google Search นั่นเองนะครับ ดังนั้น การที่เราจะ submit เนี่ยเราต้องตรวจสอบเบื้องต้นก่อนว่าตัวโดเมนของเราที่เราใช้เนี่ยคือโดเมนอะไรเป็นแบบมี S หรือไม่มี S นั่นเองนะครับ แล้วเพราะเมื่อเรารู้ปุ๊บแล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่าเราต้องการเป็นแบบไหน ถ้าเราต้องการเรียกว่ามีผลในเรื่องของการอยู่ใน Google Search ด้วยเนี่ยการทำแบบนั้นจะต้องเปลี่ยนโปรโตคอลของตัวเองเนี่ยเป็นแบบ https นั่นเองนะครับ ด้วยเป็นหัวข้อที่ 3 แบบนี้นะครับ โดยการไปกำหนดจากในเรื่องของตัวโดเมนได้นะครับ ในส่วนที่ผมบอกไปไปดูคลิปที่ผมสอนในเรื่องของ https กับ SSL ได้นะครับในส่วนนี้โอเค ทีนี้ตอนนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงในเรื่องของตัวที่เป็น https ละกันนะครับโอเค ทีนี้ผมก็จะกลับมาที่ในเรื่องของหน้าตัว Google Search Console นะครับ วิธีการเข้าก็พิมพ์ Google Search Console ก็ได้ หรือคุณจะพิมพ์เป็นWebmaster Tool ก็ได้Webmaster Tool แบบนี้นะครับ เมื่อก่อน Google Search Console นะครับใช้ชื่อว่า Webmaster Tool นะเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้เข้ามาตัว Google Search Console แบบนี้ หรือจะพิมพ์ Google Search Console ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราคลิกเข้าไปนะครับ การที่เข้ามาทำงานในด้านของตัวที่เป็น Google Search Console แบบนี้ เพื่อนๆต้องมี Account ของตัวGoogle ด้วยนะครับ ก็ต้องทำการสมัครก่อนนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็น Account ตัว Gmail ของเพื่อนๆนั่นแหละนะครับสำหรับตัวที่มาเข้าสู่ตัว Google Search Console นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเรามาในส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็น property ใหม่เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมาทำการ submit อย่างที่ผมบอกก่อนนะครับ เป็นการยืนยันตัวโดเมนของเราก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับโอเค เขาก็จะขึ้นมาในส่วนของตัวเลือก property แบบนี้นะครับ ถ้าใครนะครับที่เคยมีโดเมนแล้ว หรือว่าเคยทำไปแล้วเนี่ยนะอาจจะมาคลิกในเรื่องของรายการตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก property ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ โอเค ทีนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับในเรื่องของการ add เนี่ยอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือเป็นแบบโดเมนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะยืนยันโดเมนของเราเนี่ยโดยใช้วิธีที่เป็นแบบโดเมนแบบนี้นะครับ เราต้องไปจัดการนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นโดเมนในเรื่องของตัว direct admin หรือ hosting ของเพื่อนๆด้วย ซึ่งมันก็อาจจะยุ่งยากหน่อย ถ้าในกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นLinux Server แบบนี้นะอาจจะต้องไปจัดการในเรื่องของถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็จะเป็นในเรื่องของ DNS Management นั่นเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้ง่ายนะครับในเรื่องของการจัดการยืนยันแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการยืนยันแบบคำนำหน้า URL นะครับ โดยอันเนี้ยมันก็จะเป็นมาตรฐานที่ผมเองก็นิยมใช้แบบนี้นะครับ โดยที่เราจะใส่ในเรื่องของ URL ของเราเนี่ยเข้าไปในช่องของตัวโปรโตคอลตัวนี้นะครับ สมมุติว่านะครับผมก็จะมาในเรื่องของเว็บไซต์ที่ผมจะต้องการยืนยัน ณที่นี้นะครับผมเป็นในเรื่องของตัวที่เป็น https นั่นเองใช่ไหมผมก็ไฮไลท์แบบนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็กลับมาที่ในเรื่องของที่ Google Search Console นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ลงไปนะครับลบตัว slash ตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะได้โดเมนแบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็คลิกในเรื่องของดำเนินการต่อนะครับคลิกได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเขากำลังยืนยัน property อยู่นะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาสู่ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของโดเมนนี้จริงไหมนะครับ โดยส่วนแรกที่เขาจะให้เรายืนยันก็คือจะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์ของ Google ที่เป็น HTML ตัวนี้เนี่ยไปทำการอัปโหลดนะครับเข้าสู่ตัว hosting ของเพื่อนๆที่ใช้โดเมนนั่นเองนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการใช้แท็กนะครับแท็กที่เราสามารถ Copy ตัวนี้นะครับแท็กตัวนี้เนี่ยไปวางในไฟล์ index.php ของตัวเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ใน Joomla ก็จะเป็นในเรื่องของไฟล์ index ของตัว template นั่นเองนะครับ วางในส่วน head นะครับของตัว template ตัวไฟล์ index.php นะครับ แต่ความนิยมจริงๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ บางคนจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ง่าย เพราะว่าเราไปวางปุ๊บมันก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องมา FTP ถูกไหมครับ แต่ว่าการวางแบบนี้เนี่ยมันจะวางลงใน template ซึ่งถ้าเกิดในอนาคตเพื่อนๆเปลี่ยนตัว template ไปเนี่ยแล้วลืมเอาแท็กนี้ไปวางเนี่ยการยืนยันตัวนี้มันก็จะหลุดได้นะในส่วนนี้ดังนั้นแนะนำว่านะครับถ้าจะยืนยันให้ยืนยันด้วยการดาวน์โหลดไฟล์ มันจะเขาเรียกว่ามันจะมาตรฐานมากกว่าในส่วนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ตัวไฟล์ได้เลยคลิกที่ไฟล์แบบนี้นะครับ จากนั้นเขาก็ให้เราทำการเซฟนะครับเราก็ไปเซฟเอาไว้ก่อนนะครับเราเซฟไว้ในนี้นะครับ วางลงไปนะครับ ถ้าเราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ HTML แบบนี้นะครับ ให้เราทำการเก็บไว้ก่อนในส่วนนี้ จากนั้นนะครับเปิดในเรื่องของตัวที่เป็น โปรแกรมในเรื่องของ FTP ก็คือ FileZilla เราเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้ก็ให้ทำการนะครับ FTP เข้าไปในส่วนของตัวที่เป็น hosting ของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมก็จะมีการ record ของผมอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมก็ทำการเชื่อมไปแล้วโอเค ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เข้าสู่โฟลเดอร์หลักก็คือ public HTML เราคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะมี ข้อมูลหรือว่ามีไฟล์เบื้องต้นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ให้เราทำการไปในส่วนของตัวที่เป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บในเรื่องของตัวไฟล์ของ Google เมื่อกี้นะครับคลิกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นไฟล์ตัวไหนเอ่ยตัวนี้นะครับ Google ตัวนี้ที่เป็น HTML ตัวนี้นะครับ ให้เราลากมาวางฝั่งของตัวที่เป็น hosting ได้เลยแบบนี้นะครับ เมื่อเราลากวางเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่าไฟล์ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ในฝั่งของตัวโดเมนแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นก็ให้เราทำการกลับมาที่หน้านี้นะครับ เมื่อเราทำการอัปโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรากดยืนยันได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ยืนยันนะครับปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังตรวจสอบโอเค ตอนนี้เขาก็บอกว่ายืนยันการเป็นเจ้าของแล้วนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บเราก็คลิกที่ไปที่ property นะครับไปที่ property ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับจะสังเกตตรงนี้ว่าตอนนี้ด้านบนตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นโดเมนที่เราเพิ่งทำการ Submit เข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นชื่อโดเมนของเราเหมือนกัน ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับมีเว็บไซต์อัปโหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำในเรื่องของขั้นตอนในส่วนตัวที่เป็นแผนผังเว็บไซต์ต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าในเว็บตัวอย่างของผมวันนี้นะครับ ผมมีแค่ตัวโดเมนที่จดเอาไว้นะครับ ยังไม่ได้เอาเว็บขึ้นไปนะครับดังนั้นก็คือผมทำในเรื่องของตัวที่เป็น Submit ให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของภาพรวมนะครับ แล้วก็ผลการปฏิบัติงานในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์อยู่แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของข้อมูลต่างๆ เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเว็บไซต์ทิ้งระยะเวลาไปอีกหลาย ๆ วันแบบเนี้ยตรงในส่วนนี้ข้อมูลมันก็จะไม่มีการเข้าชมต่างๆ ให้แสดงผลมากนักในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูคร่าวๆนะครับในเรื่องของตัวเว็บไซต์ที่เรามีการ submit ไปแล้วนะครับ อย่างเช่นผมเอาอย่างนี้ผมขออนุญาตย้อนเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพ ผมได้บอกเพื่อนๆว่ากรณีถ้าเกิดว่าเราใช้โปรโตคอลใดโปรโตคอลหนึ่งไปแล้วเนี่ยและเราไป submit กับอีกโปรโตคอลหนึ่งเช่นสมมติเราใช้ https แต่เราไป submit ตัวที่เป็น http เฉยๆแบบนี้เนี่ยสามารถ submit ได้ไหม submit ได้นะครับ แต่ว่านะครับผลการปฏิบัติงานเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับข้อมูลอะไรผมทำให้ดูเช่นโดเมน hitztheme ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมเข้า hitztheme ให้ดูก่อนนะครับ hitztheme ของผมเนี่ยก็เป็น https ใช่ไหมครับ แต่เวลาตอนที่ผม submit ตอนแรกเนี่ยผม submit ไปแบบเป็นแบบ 2 ตัวนะครับ พอเราไปดูในเรื่องของตัวที่เป็น http ตัวธรรมดาก่อนนะครับคลิกเข้าไปดูแบบนี้ จะเห็นว่านะครับในส่วนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีในเรื่องของการเข้าชมเลย เพราะว่าจากที่ผมบอกไปผมมีการตั้งในเรื่องของ Focus SSL ไว้ดังนั้น เวลาเข้ามาในหน้านี้เนี่ยเข้ามาในโดเมนของผมเนี่ยทุกอย่างจะถูกรีกลับไปในส่วนของตัวที่เป็น https นั่นเอง ในกรณีนี้ก็คือในส่วนตัวที่ถ้าเพื่อนๆนะครับใส่นะครับในเรื่องของตัว submit เนี่ยเป็นในเรื่องของตัวที่เป็น S นะครับแต่โดเมนของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบ http ธรรมดาแบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนผมแบบนี้ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่จะมาแสดงในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าผมกลับไปดูในเรื่องของตัวที่เป็น https นะครับhttps แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีข้อมูลให้เพื่อนดูว่าภายใน 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย 28 วันเนี่ยมีการเข้าชมอะไรต่างๆ นานาในส่วนนี้ยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือข้อมูล3 เดือนไม่ใช่ 1 เดือนนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการเข้าชมหรือการแสดงผลยังไงบ้างนะครับ ดังนั้นการที่เราใส่ในเรื่องของตัวที่เป็นโปรโตคอล http หรือ https เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นในการ submit นะครับ ให้คำนึงถึงจุดนี้ก่อนเป็นสำคัญนะครับ แล้วถึงจะค่อยมา submit ว่าสรุปแล้วเนี่ยเราต้องการ submit ด้วยโปรโตคอลแบบไหนนะครับ ถ้าแนะนำนะครับปัจจุบันนี้นะครับโปรโตคอลที่เป็นมาตรฐานที่ Google พยายามที่จะให้เราทำการใช้ก็คือโปรโตคอลที่เป็น https นั่นเองนะครับโอเค ก็สำหรับในเรื่องของการ Submit นะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็มีตามขั้นตอนที่ผมบอกคือเลือกโปรโตคอล URL ของโดเมนให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มาทำการ Submit เลือกใส่ในเรื่องของการ Submit แบบ URL นะครับ แล้วก็ทำการยืนยันตนนะครับ ด้วยไฟล์ Google ที่เป็น HTML นั่นเองนะครับ จากนั้นก็อัปโหลดขึ้นไปแล้วก็กดยืนยันนะครับ เราก็จะได้การ Submit ที่ถูกต้องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำการส่งแผนผังเว็บไซต์ หรือจะทำดัชนีต่างๆ ก็ทำตามขั้นตอนไปทีละ step อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของตัว Submit นะครับ ตัว Google Search Console นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ และถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลย ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ